ฮัลโหล
วันนี้เรากำลังจะไป Koblenz ค่ะ
ค่ะ เราออกบ้านมาตั้งแต่เช้า8 โมงแต่ว่า รถไฟดีเดย์วุ่นวายมากตอนนี้ยังหาทาง ไปโคเวนไม่ได้อยู่เดี๋ยวไปตั้งหลักโคโลนใหม่ก่อนแล้วค่อยไปกัน
ใช่
จะแก้ ทางจากบ้าน ทาง ทุ่งนาของเขา
ทุ่ง ทุ่งนาทุ่งข้าวทุ่งอะไรไม่รู้ <laughs> อันนี้เก็บเกี่ยวแล้ว เป็นสีน้ำตาล
ตอนนี้เราขึ้น RE 7ซึ่งไม่ใช่ สายที่อยู่ในแผนเท่าไหร่
ถึงโคโลนแล้ว ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ที่ Koblenz ต่อตอน9:41ต่อรถสาย RB
โอ้อีก 20 นาทีเลย
ใช่สาย RB
เราจะลงไปใหม่ไหม
ลงไปเดินเล่นก่อน มีบันไดเลื่อนไหมนะ
<laughs> มันเรียกข้างหลังไปดู ก็ควรจะไปอยู่ข้างล่างก่อนนะถ้างั้นไป
ไปไหมคะ
20ใช่ไหมเอ้ย40เลยเนาะ
40เลทไป41แล้วตอนนี้
อืม มันกลับไปใหม่ ออกมาลืม
ผมมีแบบสำรองแต่ว่า เสียบได้ไหมคะมันเสียบได้ไหม
เหรอเหมือนกันเหรอ
หมายถึงว่ามันเป็นรูเสียบได้ไหม
ชาร์จอะเหรอ เอาชาร์จพี่ชาร์จได้พี่มีแต่พี่หมายถึงว่าพี่อีกก้อนหนึ่งแบตอะแต่ว่าน่าจะเอามา
ใช่ อ๋อ ชมเดินร้านนี้ก่อน
เออเออเออ
ร้านนี้
ร้านของ เดินเที่ยวระหว่างรอ รถไฟรอบถัดไป
ตอนนี้เราอยู่ครึ่งทางกันนะคะ นี่วิวข้างนอกเพิ่งตื่นนอนเลย สวยมาก
ตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆอยู่ยังพอทันเห็น ยังไม่โกรน
<laughs> อีกสักพักจะโลนหัวโลน
อีกสักพักจะโกรน
เมืองนี้ก็สวยนะเนี่ย
อืม นี่มีบ้านเก่าๆด้วยนี่มันเป็นบ้านสไตล์เก่า
เป็นไม้ไม้ขาวๆไม้ไม้
ๆเออสีขีดขีดขัดกัน
อืม
น้ำแล้ว น้ำอะไรก็ไม่รู้
อืม
มันเป็นน้ำลายของมันเอง เออเวลาพูดน้ำลายมันจะตลกตลกเลย <laughs> พี่ควรจะพูดใหม่เนาะ
อืม
ทุกคนจะฟังแล้วจะแบบประหลาด อือฮึ เออโอ้เขาวิ่งกันใหญ่สงสัยเขารีบไปต่อรถแน่เลย
วิ่งทำไม <laughs>
เราต้องวิ่งไหมนะ
เราไม่ต้อง <laughs> แต่เขาวิ่งทำไมน่าสงสัยเชียว
โอ้นี่เราถึงโคเบนแล้วนะคะข้างทางซ้ายเป็นอะไรคะ
ทางซ้ายเป็นรถไฟค่ะ <laughs> วางตรงนู้น
ไม่ใช่ค่ะวัดนู่น <laughs> เหมือนเป็นป้อมอะไรสักอย่างไม่ได้ดูไม่ได้ศึกษามาเลยค่ะลืมไปหมดแล้วค่ะ
Ihre nächsten Anschlüsse: Bus 5 nach Remagen über Koblenz, Fahrt 12 Uhr,
Koblenz
RB 26 nach Köln-Messe Deutz über Remagen, Abfahrt 12:03 Uhr von Gleis 3 und RE 17 nach Kaiserslautern Hauptbahnhof, Abfahrt 12:03 Uhr von Gleis 1.
กระโดดขึ้นรถไฟ เอ้ย ออกจากรถไฟเมื่อกี้ หาเข้าตัวเมือง นี่สถานีรถไฟโคเบนซ์สวยงามเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ในรถบัสแล้ว เดินหน้าหนึ่งป้าย โอ้ ตรงนี้งาม
Nächste Haltestelle. Koblenz Bahnhofstraße.
ของเราปะ
ของเราค่ะ
เยอะมากเลยสปอนเซอร์ อืม โบสถ์นะ อยู่ในแผนใช่ไหม
ใช่ค่ะนั่งรถค่ะ
Nächste Haltestelle.
อือฮึ
Koblenz Bahnhof Stadtmitte, Höhe Center.
โอเคป้ายมาแล้ว โคเบนบานฮอฟ พี่เอาขาตั้งกล้องมาด้วยนะ พี่คิดว่าเอามาแต่พี่หาไม่เจอสงสัยพี่หยิบออกอีกแน่เลย
<laughs> น้ำหนักเกิน
เออ ขาตั้งกล้องใหญ่สูงถ่ายได้เหมือนคนถ่ายเลย
ที่นี่มันจะมีห้างที่ชื่อว่าฟอรัมอะไรสักอย่างเป็นแบบ เขา request ให้มากันแบบใหญ่มาก
เนอะ
ไป ไปทางนี้ก็ได้ค่ะทางนี้ดูเป็นเมือง สวยแล้วเนี่ยพี่อะไร
<laughs> เออเจ๋งดี เฮ้ยเด็กน้อย อ๋อไฟเขียวเราข้ามไปนะ แดงแล้ว ห้างดังฟอรัมผู้บอกต้องมาเที่ยวปะเนี่ย
อันนี้คือร้านโปสร้านขายการ์ดโปส
อืมอืม เลือกรูปได้
อ๋อ
อ๋อเออ ค่ะ ข้างหลังก็เป็นโบสถ์ อันนี้ก็ดูเป็นเมืองเก่าๆดี
ใช่ มันชื่อนี้ค่ะอ่านไม่ออก
เดงมาโซนเดงมาโซน
ชื่อนะ สีมุม
อืม ตรงนี้เหรอสี่แยกนี้เลยปะ
ใช่ค่ะแต่กำลังมองยอดอยู่อันนี้ด้วยไหม
ตรงกลางเลยน่าจะดีไหมตรงนั้นอะ
ตรงไหนนะคะ
ตรง กลมๆเนี่ยน่าจะเป็นจุดศูนย์กลาง ท่อน้ำ ถ้าพี่ไปยืนอย่างนี้มั่งพี่ก็จะได้ภาพใช่ไหม สี
นี่
เออได้อยู่ได้อยู่ <laughs> อันนี้เขาถ่ายภาพแบบนี้กันนะคะ
ได้แล้ว
หัวมุมเสาเออก็คือทำสวยดีอะทำเป็นแบบ มีลวดลาย เมืองที่มัน art มันจะทำแบบนี้แหละที่มันจะรู้สึกดีว่าเออไม่ใช่แค่สี่เหลี่ยมทื่อๆอะค่ะ เออ ระฆังตีเลย
สวยนะเนี่ยอันนี้
อืม
อันนี้ชื่อว่า ลีอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก <laughs> มันยาวแล้วมันยากจัง อุ้ยสวยจัง
ดูบทใหม่เมื่อกี้เห็นข้างหลังคราวนี้เห็นข้างหน้าอุ้ยตายแล้ว เกือบชนจักรยาน
ไปตรงนู้นกันไหมคะ
ปลาลูกปันตลกเลย
นี่คือยอดที่เราจะไปอยู่ตรงนี้
มีอะไรมากินนะ นี่ก็ร้านอาหาร
เอากินไหมคะ
หาร้านที่คะแนนรีวิวดีๆหน่อยก็ได้ โอ้รถ เหมือนจะมีรถน่ารักมา
มีรถไฟมา
อืมรถน่ารักเดี๋ยวรอดูหน่อยสิ ไม่ใช่เขาจะจอดให้เรานะ <laughs> เออรถไฟน่ารักอ้าวเออ ติดแอร์ด้วย <laughs>
ไม่จอดให้เราใช่ไหม
ไม่ได้จอดให้เรามั้งหวังว่า University Koblenz City Train <laughs> นี่คือลาเวนเดอร์นะ มาดม พักกินข้าวกลางวัน ที่ร้าน เอเชียฟิวชั่นสักอย่าง
<laughs> หลายสัญชาติ
มีทั้งเวียดนามไทยจีน
อินเดีย
ญี่ปุ่น อินเดีย มีหลายเมนูดี ร้านสวยงามสั่งเมนูเนื้อตาม เดิม อยู่ที่นี่ต้องกินเนื้อเยอะๆ
Kalau panas ngecil perut aku. Emang kau pikir aku siput? ไอน์สไตน์
อืม ไปเยี่ยมบ้านไอน์สไตน์ก็ได้นะ
เมืองมันน่ารักไปหมดเลยอ่ะ
อืม
ม้าไงพี่แอน
อ้าวเออ
คนขี่ม้า
ทำไมเราไม่ไปล่ะ
เราลืมไปถ่ายรูปกับคนขี่ม้า
จะย้อนไปไหม
ได้ย้อนไหม
ได้ได้ได้ จะรถไฟอีกแล้ว
Ach so, ja.
Mir war kalt und war nicht Schein. Da saßen Männer mit อนุสาวรีย์ใครไม่รู้ <laughs> ฝั่งขวาเป็นไรน์ด้านหน้าเป็นไรน์ฝั่งซ้ายเป็นโมเซลโอ้มีรถบ้านจอดข้างหน้าเต็มไปหมดเลย อีตัวเมื่อกี้พี่โอ บอกว่ามันเป็นห่านอียิปต์
หาดเลยนะคะ
ห่านอียิปต์
เหรอ
อืม
ทำไมพี่โอรู้จักด้วยเนี่ยอ๋อพี่โอชอบสัตว์ลืมเรื่อง
<laughs> พี่โอเขาเป็นนักดูนก
<laughs> ต้นนี้สวย
อืมเออเหลืองทั้งต้นเลย ถ่ายไหม
<laughs> พี่แอนจะถ่ายพี่แอน
ไม่เป็นไร
<laughs>
ตรงนี้คือ Rhein Mosel Bridge นะคะ Observation Deck เดินขึ้นเขามาเมื่อกี้ยังเหนื่อยวันนี้ cable car ปิดเลยต้องเดินเอาไกล มองไม่เห็นเลย <laughs> อึ๊บเห็นไหมนั่น เดินหลงทางกันนิดหน่อย นี่กำลังหาทางเดินกลับ <laughs> ไปสถานีรถไฟ
เดินวนไปวนมา
เออที่นี่ที่มาไม่มีรถบัสหรือขึ้นมาถึงหรือรถไฟขึ้นมาถึงต้องเดินปีนดอยมานะคะกับเครื่องช่วยนะเราลงดอยวิวก็สวยๆอยู่
Turn right to stay on Bergstrasse.
แนะนำใครจะมา
อ่ะโอเค
ผมว่าแนะนำใครจะมาคราวหน้าให้มา cable car จะดีที่สุด
เออ ใช่ใช่เราต้องขึ้น cable car พอดีวันนี้ cable car มันปิด เราเลยต้องเดินปีนดอยมา
<laughs> ใช่ ออกกำลังกาย
cable car เปิด20กว่าเองเนาะ
อืม
อืม เราต้องศึกษา วันที่เขาก่อนนะ
<laughs> ต้องถามไทยพี่แอน
ปิดทริป Koblenz แล้วค่ะ วันนี้เราไปเที่ยวกันมาเหนื่อยมาก เที่ยว ในตัวเมือง Koblenz ทีหนึ่งเนาะแล้วก็ออกมาเดินที่ป้อม
<laughs>
เป็นไงบ้างคะ
ขึ้นไปข้างบน
<laughs>
ก็เหนื่อยดีเพราะวันนี้ cable car มันไม่ทำงานนี่ก็
เออ